วันนี้จะมาพูดถึงอาร์เซนอลนะครับก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับหลังจากที่ตบลีดคาบ้านนะครับ ตบลีดในบ้านตัวเองนะครับ5-0นะครับก็ถือว่า เป็นฟอร์มที่หลังจากที่เอาชนะแมนยูไปได้1-0เนี่ยทางอาร์เซนอลก็เล่นถ้าพูดกันตรงๆหลายๆคนนะผมว่าแฟนอาร์เซนอลไม่น่าจะมีหงุดหงิดอะแมตช์นั้นนะเพราะว่า ผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลหลังจากที่ผมไลฟ์ไปอะผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลหลายคนน่าจะเข้าใจว่าแมนยูมันก็ไม่ได้ ไม่มีของอ่ะแมนยูก็ ผมว่าปีนี้แมนยูน่าจะโอเคด้วยซ้ำนะครับ การเล่นของแมนยูวันนั้นอ่ะถือว่าทำได้ดีมากส่วนของแมนยูอ่ะผมว่าถ้ากำลังใจไม่ตกแล้วนักเตะไม่ได้แบบเหมือนแบบพอเล่นดีอยู่มันก็เล่นดีใช่ไหมเดี๋ยวพอแบบพลาดไปนิดนึงอ่ะ สภาพจิตใจนักเตะมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะแต่วันนั้นอ่ะแมนยูเล่นโคตรดีนะครับแล้วก็บุกใส่อาร์เซนอลแต่วันนั้นอาร์เซนอลนิ่งขึ้นผมว่า แฟนอาร์เซนอลหลายๆคนก็ไม่ได้มองว่าทีมตัวเองแบบโอ้ยปีนี้จะมีปัญหาหรืออะไรอย่างนี้หรอกถูกไหมท่านผู้ชมถ้าผมพูดถูกกดตองเก้ามาแล้วกันแม็กทอมิเน่มันยิงแล้วเดอะบอยด้วยให้กับนาโปลีอ่ะเมื่อกี้ก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมว่าถึงแม้จะเจอลีดน้องใหม่ก็ตามอ่ะผมว่าการเล่นของอาร์เซนอลน่ะในครึ่งแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับอาจจะดูเหมือนว่ายังพยายามที่จะ หาจังหวะหาตัวตนของตัวเองของฤดูกาลนี้เพราะว่าอาร์เซนอลไม่ได้เล่นเหมือนฤดูกาลที่แล้วแน่นอนมันต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง line up ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพูดถึงรูปเกมกันนะครับฝั่งของทีมเยือนลีดส์นะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโกนะฮะโกเป็นลูคัสเปรี่นะครับ กุดมันเซนนะครับสไตรค์นะครับโจโรดอนนะครับแล้วก็โบโก้เป็นกองหลัง4ตัวนะครับกรูเอฟนะครับแล้วก็ธนากะเป็นคนมิดฟิลด์2ตัวนะครับวิลเฟรดยอนโตนะครับสตาร์กนะครับแล้วก็แดเนียลเจมเป็นตัวรุก3ตัวนะครับแล้วก็พิโรนะครับโจพิโรนะครับเป็น กองหน้าเป้านะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับมาในแผน 4-3-3 ของพิต้าของเรานะครับโกเป็นดาวิดรายานะครับแบ็คขวายูเรียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายคาราฟิโอรีนะครับหวังว่าปีนี้จะไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วได้ลงเรื่อยๆนะเพราะว่าทีมชาติอิตาลีต้องการมึงมากๆเลยนะแต่ว่าน่าจะต้องการเป็นแบ็คเป็นเซนเตอร์อะ แบ็คอิตาลี คือเซนเตอร์เฮี้ยกว่าตอนนี้นะครับ ซาลิบากับกาเบรียลมาร์เกเยสนะครับเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับถือว่าเล่นได้ดีมากนะครับซูบิเมนดี้เด็กเลนไรส์กับโอเดกานะครับฟอร์มกันเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ชุดใหม่ของอาร์เซนอลนะครับที่ผมว่าดีมากเพราะยังมีนอร์กาดอยู่ที่คอยสลับมาเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยน ของแผงกองกลางของอาร์เซนอลเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะวิธีการเล่นสไตล์การเล่นถึงแม้วันนี้ซูบิเมนดี้ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ช่วง pre-season ผมว่านอร์กาดก็ทำได้ดีผมว่าการเล่นน่ะยังไงมันก็ต้องมีปรับเปลี่ยนมันต้องมีใช้เวลาการปรับตัวนิดนึงกองกลางของอาร์เซนอลน่ะมันสำคัญกับฤดูกาลที่แล้วมากท่านผู้ชมรู้สึกกันไหมกดตอง7มาแล้วกัน พอมันสำคัญมากมันเป็นเครื่องยนต์ของทีมอ่ะการเล่นน่ะ มันไม่ได้แค่ว่า3ตัวนี้เล่นดีปั๊บเล่นได้ปั๊บนะ แบบเดคแลนไรซ์ช่วย support โอเดการ์ดได้เหมือนเดิมซูบิเมนดี้ก็คอยมาเป็นตัวที่แบบอาจจะต้องให้เดคแลนไรซ์มา support บางช่วงแล้วไป support ไรซ์กับโอเดการ์ดบางช่วง 3 ตัวนี้เข้าขากันแล้วสบายแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตัวรุก 3 ตัวกับวิงแบ็กซ้ายขวารวมถึงเซนเตอร์แบ็กอ่ะก็ต้องพยายามเล่นในอีกระบบหนึ่งที่อาร์เซนอลต้องเปลี่ยนกองกลางมาจากทอมัสปาเต้นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ส่วน 3 ตัวรุกนะเป็นซาก้า โนนี่มาดูเอเก้นะครับ แล้วก็วิกเตอร์เกียวเคเรสวันนี้ทำได้ 2 ประตูอย่างเท่เลยพี่เบนของเรานะ ถ้าดีใจมัน ผมให้ top 5 เลยนะของปัจจุบันตอนนี้ผมว่าแม่งเท่มากเลยไม่รู้ทำไมวะ โคตรชอบเลยมัน ทำไมมันถึงทำท่านี้วะท่านผู้ชมรู้ไหมชอบเบนเหรอชอบดูแบทแมนเหรอผมอยากรู้อ่ะ ถ้าเป็นผมเป็นนักบอลผมต้องดีใจท่าไหน กูรู้เลยพวกมึงคิดอะไรอยู่ไอ้ส้นตีนเอ้ยพวกมึงเนี่ยท่านี้ไหม F16 ครับ ได้ไหมได้อยู่ไหมสมมติยิงได้เสร็จปั๊บทำอย่างเงี้ย โอเคป่ะพอแล้ว happy ยังโอเค happy แล้วนี่ไหม ขอบคุณมากโอเค พวกมึงนี่กวนตีนมากเลยนะกูรู้มึงรออยู่ไม่มีนี่ฮะแค่ F16 เนี่ยกูไปแบบหลายที่มานะแม่งมีแต่คนเล่นกูเรื่อง F16 ครับ F16 มาหรือเปล่าวันนี้พี่ขอ mini heart หน่อย อ่ะแต่ผมไม่ซีเรียสนะมันตลกดี มาพูดถึงรูปเกมดีกว่า คือจากที่แมตช์แรกตอนที่อาร์เซนอลเล่นน่ะ ผมชื่นชมนะ อย่างที่ท่านผู้ชมรู้ถ้ามันเล่นเหี้ยผมก็จะด่าทุกทีมอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับคนมันจะไปบอกทีมนู้นทีมนางเอกอย่าพูดมากมันทำให้ผมไม่กูไม่สนใจมันจะเป็นยังไงไม่รู้อะแต่ผมดูตามรูปเกมผมพูดหมดนะกูล้อแมนยูถ้ามันเล่นไม่ดีกูล้อลิเวอร์พูลล้ออาร์เซนอลเหมือนกันนะครับเราไม่มี2มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนั้นน่ะอาร์เซนอลเล่นน่ะในมุมมองผมไม่ได้มองว่าแย่นะครับคนแม่งชอบไปคิดว่าผมอ่ะไปเหมือนแบบสงสารแฟนอาร์เซนอลเพราะเดี๋ยวแม่งงอแงผมก็อันนี้ผมพูดโดยรวมนะที่คนแม่งคิดอ่ะ แล้วผมก็เลยเหมือนแบบไม่อยากจะว่ามากแต่จริงๆแล้วอ่ะในมุมมองผมอ่ะผมว่าวันนั้นอาร์เซนอลไม่ได้เล่นแย่แค่เขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขา mature ขึ้น ถ้าอาร์เซนอลไปสร้างเกมรุกใส่วันนั้นน่ะโมเมนตัมมันยังไม่มา แล้วไปเจอแมนยูแบบนั้นนะมีโอกาสเสียประตูนะขนาดเล่นแบบนั้นยังเล่นแบบวันนั้นยังมีโอกาสเสียประตูเยอะเลยเพราะว่าวันนั้นแมนยูบุกดีมากแล้วคุมเกมดีมากแต่อาร์เซนอล press ดี press ดีเสร็จปั๊บรอจังหวะด้วยนะพอได้ประตูขึ้นนำเสร็จปั๊บเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นการพลาดของแมนยูก็ตามแต่อาร์เซนอลมันก็ยังพยายามประคองแล้วพยายามที่ดึงเกมกลับมาให้ได้แต่วันนั้นแมนยูมันทำดีอาร์เซนอลก็เล่นรัดกุมแน่นจริงๆแล้วก็รอสวนโต้กลับแต่การสวนโต้กลับไปอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ผมว่า ไม่ไปสู้วันนั้นน่ะผมว่ามันเป็นการที่อาร์เตต้าและลูกทีมฉลาดขึ้นโตขึ้น อันนี้ในมุมมองผมนะท่านผู้ชมที่แฟนปืนรู้สึกเหมือนกันไหมกดตองเก้ามาแล้วกันอ่ะแต่วันเนี้ย ครึ่งแรกอ่ะผมว่าลีดมันมาดีลีดเขาไม่ต้องการมาที่จะแบบรู้อยู่แล้วมาอุดอาร์เซนอลในบ้านนะในเอมิเรตสเตเดียมมึงโดนแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพยายามจะมาสร้างเกมรุกและทำได้ดีมาก ชิ่งกันดีอาร์เซนอลก็ press ดีมาก พอ press เสร็จปั๊บเนี่ยต้องยอมรับลีดอะแม่งเอาตัวรอดมาได้ดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็นกุดมันเซ่นนะกรูเอฟยอนโต้อย่างเงี้ยช่วยกันในแถบซ้ายดีมากนะ ส่วนโบโก้ แล้วก็ทานากะแดเนียลเจมนะกับไอ แอนตันสตาร์กอะโคตรดีเหมือนกัน คือเหมือนแบบช่วยกันออกยืดออกไปทางริมเส้นซ้ายกับขวา แล้วพยายามเอาตัวรอดมาได้ดีมาก ชิ่งกัน one two อะกุดมันเส้นส่งให้กูเยฟกูเยฟแม่งชิ่งกลับมากุดมันเส้น cut in cut เข้ามาข้างในยอนโต้แม่งวิ่งไปแล้วจ่ายยอนโต้อย่างเงี้ยผมว่า อันเนี้ยทำให้อาร์เซนอลก็ต้องเหนื่อยเหมือนกัน พออาร์เซนอลพยายามจะ press แล้วลีดไม่จนเนี่ย ลีดมันก็เลยมีโอกาสสร้างเกมรุกมาแต่ต้องยอมรับไอ้เหี้ยกองหลังอาร์เซนอลวันนี้แม่งก็มาดีจริงคาราฟิโอลี่เนี่ยกันอยู่มากาเยสกับกาเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมซาลิบาก็เอาอยู่ยูเรนทิมเบอร์ก็ไม่พลาดแถมโกอย่างดาวิดรายาแม่งก็เซฟอีกนะครับเพราะว่าลีดเนี่ยมีโอกาสที่จะทำประตูขึ้นนำก่อนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทาง ดาวิดรายาก็ถือว่าผมว่าดีนะผมว่ารายาแม่งเป็นโกที่ดีมากๆของอาร์เซนอลเลยนะครับแถม <laughs> ผมแค่รู้สึกว่า ถ้าช่วงไหนฟอร์มหลุดนะเอาไอ้เหี้ยมีเกป้าเป็นสำรองมันก็ดีไงคือผมว่าประสบการณ์ความมั่นใจของเกป้ามันช่วยได้อะแต่จะมาเป็นตัวจริงผมว่าแย่งรายายากกว่า ดาวิดรายาแม่งทำดีจริงนะครับแต่หลังจากนั้นมาอาร์เซนอลพยายามจะสร้างเกมรุกขึ้นมาซึ่ง ฤดูกาลนี้ในต้นฤดูกาลผมเชื่อเลยว่ายังไงก็ตามมันจะไม่ไหลลื่นเหมือนฤดูกาลที่แล้วเพราะว่าการเล่นของอาร์เซนอลน่ะ พอเป็นปาเตไรซ์กับโอเดการ์ดวิธีการเล่นคือบอลไม่จะถมมาถึงโอเดการ์ดได้เร็วมากแล้วก็ไปให้ไรซ์เร็วแล้วไรซ์ก็จะถ่ายเทบอลมาทางปีกซ้ายปีกขวาแล้วอาร์เซนอลก็จะขึ้นเกมทางปีกเร็วมากท่านผู้ชมสังเกตไหมแล้วเดี๋ยวไรซ์ โอเดการ์ดปาเตก็จะคอย support แถมทิมเบอร์หรือว่าแบ็กซ้ายก็จะขึ้นมาคอย support นะครับพอเป็นแบบนั้นนะอย่าง มาลูสเกลลี่ก็จะขึ้นมาคอย support ไว้แต่บอลจะไปถึงปีกเร็วมากอันนี้คือวิธีการเล่นของอาร์เซนอลปกติของฤดูกาลที่แล้วแต่ฤดูกาลนี้ ผมว่าพอมันมีซูบิเมนดี้มาเก็บบอลมาครองบอลตรงนั้นน่ะแถมมีเด็กเลนไรซ์คอยจ่ายแถม short pass มาให้กับโอเดการ์ดโอเดการ์ดมาเก็บบอลแล้วพยายามสร้างขึ้นมาเนี่ยบอลมันเลยออกไปทางปีกช้าลงเพราะว่าฤดูกาลนี้มันมีกองหน้าอย่างวิกเตอร์เกียวเคเรสมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องรีบจ่ายไปทางปีกแล้วให้ปีกขึ้นทำนะครับแล้วมีกองหน้าเป็นตัว support มันกลายเป็นว่าเหมือนเหลือเป็น false nine หรือเป็นแบบบางทีเป็นตรอสซายืนเป็นเมริโนยืนอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นบอลไม่ออกปีกเร็วนะครับแต่ฤดูกาลเนี้ย ในแมตช์เนี้ยเราเห็นได้เลยว่า ตอนแรกเขาพยายามที่จะเล่นแบบว่าหาจังหวะกองกลางขึ้นมาสูงหน่อย ยังเก็บบอลขึ้นมาแล้วพยายามจะจ่ายออกปีกบางช่วงปีกพยายามจะเปิดบางช่วง แต่มันยังมีปัญหาอยู่มันยังเล่นไม่เข้าขากันมาก มันยังมีพลาดบางจังหวะบ้าง ยังมีจ่ายเกินเลยไปบ้าง มีจังหวะแบบที่ผมเชื่อว่าพอเล่นไปถึง 3 4 5 แมตช์อ่ะมันจะยิ่งละเอียดมากขึ้นและเล่นดีขึ้น อันนี้ผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมคิดเหมือนกันแน่นอนกดตอง2มาแล้วกัน แล้วมันมีจังหวะที่เกียวเคเรสเกือบได้ประตูนะครับ มันเป็นจังหวะที่ลีดพลาดแล้ว เพราะลีดอะโดน press แต่ว่าเอาตัวรอดมาได้ดีมาก แต่มันก็มีพลาดบ้างนะครับ แต่ถือว่าทำได้ดีสำหรับน้องใหม่ที่ขึ้นมานะ แล้วก็จ่ายพลาดพอจ่ายพลาดเนี่ยบอลไปถึงเกียวเคเรสแต่เกียวเคเรสแม่งคงเหมือนแบบลนไปนิดนึงรีบไปนิดนึงได้บอลเสร็จปั๊บไม่กลับตัวแล้วพยายามยิงเลย กลายเป็นว่ามันเสียโอกาสไปนะครับ บอลมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะแต่จริงๆจับก่อนแล้วค่อยยิงก็ได้ แต่จังหวะนั้นผมว่าเขารีบผสมกับว่าจะไม่รู้ว่ามันมีกองหลังมีใครเหมือนแบบ ยังไม่ละเอียดมากตอนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเสียโอกาสสำคัญไปนะครับ แต่อีกไม่นานนะครับอาร์เซนอลรูปเกมก็ดูดีขึ้นบอลแม่งเปิดมาดีอ่ะผมชอบจังหวะที่คาเลฟิโอลี่เติมขึ้นมาสูงทิมเบอร์เติมขึ้นมาสูงนะครับเข้ามาถึงกรอบเขตโทษจ่ายกันมาจ่ายกันมาโคตรดีเลยนะครับและจ่ายไปก็มือแบบขาดไปนิดนึงซาก้าเกือบมงได้ อีกจังหวะหนึ่งแบบพอจ่ายบอลไปก็มีโอกาสที่จะหลุดเกียวเคเลสหลุดไปแล้วเสร็จปั๊บแตะไปอีกนิดนึงยิงไปมันก็ไม่ก็ติดอะไรเงี้ยผมว่าจังหวะพวกนี้กำลังทำได้ดีแต่ท้ายที่สุดนะครับก็มาปลดล็อกได้จากลูก set piece นะครับเป็นลูกที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าปืนแม่งเก่ง อาร์เซนอลน่ะอย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงอยากให้อาร์เซนอลซื้อกองหน้า ไม่ใช่แค่มิติในเกม รุกของอาร์เซนอลจะเพิ่มขึ้นนะ ไม่ใช่แค่คู่ต่อสู้จะดักทางยาก แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่เก่ง set piece ที่สุดตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกถูกไหม วางแผนไว้เยอะมี set piece เล่นเยอะมีหลายสูตรเหลือเกินเยอะมากคู่ต่อสู้แม่งวางแผนมากันยาก เพราะในเล่ม ในสมุด แผนน่ะแม่งคงมีแบบ set piece ผมเชื่อว่าไม่ได้พูดแบบเวอร์นะ ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 20 สูตรอะท่านผู้ชมคิดเหมือนกันไหมกดตอง9มาแล้วกัน พอเป็นแบบนี้มันทำให้คู่ต่อสู้ดักทางยาก แล้วพอซ้อมแบบนี้ไปเรื่อยแล้วพยายามจะมากินจากลูก set piece ด้วยอะมันทำให้ถ้าวันไหนอาร์เซนอลแม่งสร้างเกมรุกไม่ได้ หรือว่าเกมนี้ดูตันๆหรือยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าคู่ต่อสู้แม่งกันโคตรดีอ่ะมาหากินจากลูก set piece อ่ะมันยังทำได้อยู่ไงวันไหนเล่นไม่ดีอ่ะ โอกาสทำจากลูก set piece ได้อ่ะอันนี้มันจุดดีนะและท้ายสุดก็มาได้ลูก set piece ที่อาจจะไม่ดูพิเศษอะไรมากแต่บอลโค้งเข้ามาสวยมาก และยูเรียนทิมเบอร์ก็ทำประตูหม่งเข้าไปได้นะเป็น1-0นะพอนำ 1-0 เสร็จปั๊บเนี่ยเกมของลีดก็ยังสู้อยู่นะพยายามจะสร้างเกมรุกใส่เจาะเข้ามาแล้วนะแต่ท้ายสุดก็ ทำประตูตีเสมอไม่ได้นะครับจนมานาทีที่ 46 นะบุคโยซาก้าก็ได้ลูกบอลมาจากยูเรนทิมเบอร์นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปได้นะสไตล์ซาก้าเลยนะเป็น2-0ก่อนจบครึ่งแรกอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่านำ 1-0 เนี่ยการเข้าไปเนี่ยมันยังต้องทำหลายอย่างครึ่งหลังอาจจะเหนื่อยกว่านี้นะครับพอนำ 2-0 เสร็จปั๊บเนี่ยการแก้เกมของลีดมันก็ไม่มีอะไรเสียแล้วก็ต้องสร้างเกมรุกเต็มที่แล้วก็ต้องเปลืองแรงแน่นอนนะอาร์เซนอลก็จะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าพอนำ 2-0 ไปเสร็จปั๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะอาจจะลองพักตัวนู้นพักตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่าโอเดกาดมันก็มีอาการบาดเจ็บไปนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนแบบช่วงครึ่งแรกมันแบบ ผมไม่รู้ว่าเจ็บไหล่หรือเปล่าเห็นตอนมันตกมาแต่ท้ายสุดก็เล่นต่อแล้วก็นาทีที่30กว่าก็เอาวาเนรี่ลงมาแทนโอเดกาดก็ถือว่าน่าเสียดายมากแต่ถือว่าเป็นอย่างดีที่มันไม่ใช่เข่าข้อเท้ากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นตรงหัวไหล่หรืออะไรที่ตกไปนะครับก็ป้องกันไว้ก่อนก็ถือว่าโอเคนะครับพอครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บเนี่ยผมว่าลีดอ่ะ เหมือนแบบถอดใจไปนิดนึงท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมกด9มาแล้วกันเหมือน ถ้า 1-0 ผมว่าลีดแม่งกำลังใจแม่งยังมีอยู่พอ 2-0 เสร็จปั๊บแล้วอยู่บ้านอาร์เซนอลในเอมิเรตสเตเดียมแบบน่าจะกลับมายากอ่ะแล้วก็พยายามแป๊บเดียวเหมือนแบบ มีกำลังใจอยู่แป๊บเดียวนะครับก็โดนวิกเตอร์เกียวเคเลสนะครับคัดมาอย่างสวยนะครับแตะมาอีกทีนึงแล้วยิงเข้าไปเบาๆเลยนะครับแต่ว่าหลอกโกอ่ะเหมือนยิงมุมเสาแรกอ่ะนะครับก็ทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำเป็น3-0นะครับต้นครึ่งหลังเลยนาทีที่48นะครับแล้วก็จบเกมเอาจริงลีดแม่งผมว่าเปอร์เซ็นต์กลับมาได้ยากมากแล้วผมว่านักเตะของลีดแม่งก็รู้ตัวว่าแบบโอ้ยเฮ้ยวันนี้ก็น่าจะตีเสมอก็ยากแล้วแหละเฮียเล่นให้ดีที่สุดละกันพยายามแบบมันไม่มีอะไรจะเสียเพราะน้องใหม่นะเพิ่งขึ้นมาก็พยายามเล่นเอาใจแฟนบอลแล้วกันแล้วก็เหมือนแบบพยายามฝึกนู่นฝึกนี่ไปแล้วกันเหมือนแบบกลายเป็นแบบเกม pre-season ไปในตัวเพราะว่าไม่น่าจะกลับมาได้แล้วส่วนอาร์เซนอลแม่งก็ press โคตรดีผมไม่รู้ว่าอาร์เซนอลมันเอาแรงมาจากไหนจริงๆนะ อาร์เซนอลน่ะ คือผมรู้แหละแต่คือผมชอบตรงที่มัน press สูง และมัน press ให้ปิดช่องทางหมดเลยนะ มันไม่ได้ press วิ่งให้จนแล้วก็ถ้าจ่ายไปก็เปลี่ยนตัววิ่งอ่ะนึกออกป่ะอาร์เซนอล press ฉลาดมากนะตอนอาร์เตต้าเข้ามาใหม่ๆอ่ะผมว่าอาร์เซนอล press อ่ะใช้แรง press เต็มที่เลยแต่ผมเชื่อว่าพอเป็นแบบนี้อาร์เตต้ารู้ว่านักเตะแม่งอาการบาดเจ็บก็มันเพิ่มขึ้นมาแน่นอนแถมความฟิตของนักเตะบางทีมันก็พลาดแล้วถ้าหมุนวิ่ง press วิ่งจนตรอกอ่ะวิ่งจนคู่ต่อสู้แบบหาทางไปไม่เจออ่ะแล้วถ้าคู่ต่อสู้หลุดมาได้นะอาร์เซนอล จะหลุดตำแหน่งถูกไหม จำกันได้ไหมกดตอง7มาแล้วกันแต่ว่าช่วงหลังๆฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นฤดูกาลแรกที่ผมเห็นแล้วผมชอบมากผมชอบขนาดผมยังพูดถึงเลยเพราะวันนี้มันก็ทำเหมือนกัน อาร์เซนอลจะเอาตัวรุกไปวิ่งบีบก่อนบีบทั้งโกบีบทั้งกองหลังใช่แต่ตัวอื่นมันไม่ต้อง press ด้วยแต่มันแค่พยายามปิดช่องทางบางทียืนอยู่ข้างหลังเขาแต่ประกบติดตัวเลยนะ Get stuck in โคตรๆอ่ะคือแบบประกบติดตัววิ่งประกบเลยนะพอคู่ต่อสู้จ่ายมาได้นะอาร์เซนอลแม่งวิ่งเข้าไปแล้วแย่งบอลเลยหรือไม่ก็ประกบตัวเสร็จปั๊บคู่ต่อสู้พลิกอีกคนหนึ่งของอาร์เซนอลแม่งแย่งเลยมันทำหน้าที่การ press เป็นระบบโคตรๆแล้วมันประหยัดพลังงานเยอะแต่ประสิทธิภาพไม่ลดลงนะครับถามว่ายากไหมยากแล้วทำไมทุกทีมไม่ทำกันเพราะมันต้องซ้อมกันขนาดนี้ผมเชื่อว่าเดต้าซ้อมเรื่อง press เนี่ยไม่แพ้ซ้อมเกมรุกอ่ะ เพราะว่าคือทุกทีมเล่นได้หมดแบบนี้แต่อาร์เซนอลถือว่าทำได้ดีมากแมตช์ที่แล้วในปีที่แล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เซนอลเล่นแบบนี้แม่งคือแบบ ผมเป็นแฟนบอลอิตาลีอ่ะท่านผู้ชมลองคิดดูดิว่าผมชอบดูเกมรับเกม press อยู่แล้วอ่ะ แล้วผมเห็นมาจนชินแล้วอ่ะระดับแบบเกมรับเทพๆอ่ะ แต่ผมชมอาร์เซนอลนะเว้ยว่าตั้งแต่ผมดูบอลมา ผมเห็นน้อยทีมที่ press แบบนี้ได้ คือลิเวอร์พูลก็ press โหด แมนซิตี้ตอนที่ press ปิดช่องทางตอนดาวิดซิลบาแม่งเป็นกองกลางตัวลูกตัวเล็กๆแม่งไปปิดช่องทางโคตรเก่งเลยอ่ะแล้วเล่นกันเป็นทีมก็สุดยอดแต่อาร์เซนอลการ press อ่ะ ผมชื่นชมจริงนะผมว่ามัน ผมเชื่อเลยว่าเขาซ้อมเยอะมาก ถูกไหม ผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้เป็นแฟนอาร์เซนอลอ่ะแฟนอาร์เซนอลช่วยบอกผมหน่อยว่าใช่ไหมอาร์เตต้าน่าจะซ้อมแบบเรื่องการ press เนี่ยหนักมากนะครับ จะทำได้แบบนี้นะครับแล้วท้ายที่สุดนะครับลีดแม่งดูถอดใจแล้วจริงๆไปไม่ได้จริงๆพยายามจะสร้างมาอาร์เซนอลแม่งปิดแล้วเก็บได้หมดจนท้ายสุดนะครับจากลูก set piece อีกทีนะครับบอลแม่งขุกขิกเสร็จปั๊บยูเลียนทิมเบอร์จิ้มเข้าไปได้เป็น4-0นะครับวันนี้คาลาฟิโอรี่นะครับครึ่งหลังมาแรงมากไม่อยากเป็นตัวสำรองอีกแล้วนะครับกูอยากเล่นนะครับจ่ายไป2 assist วันนี้นะครับทิมเบอร์นี่ก็โหดอยู่เหมือนกันครับ2ประตู1 assist นะครับ 4-0 เสร็จปั๊บเนี่ยอาร์เซนอลดูสบายแล้วแหละนะครับเปลี่ยนตัวลงมาครบเลย5ตัวนะครับแล้ววันนี้เราได้เห็นไอ้น้องไอ้เด็กแม็กดาวแมนสุดตีน pre-season ก็ว่าเทพแล้วผมว่าแม็กดาวแมนยิ่งเล่นอ่ะสไตล์การเลี้ยงนะเว้ยแม่คือเหมือนก๊อปปี้โอเดกาดมาเลยท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนกันแม็กกด9มาแต่ผมแค่รู้สึกว่าการเลี้ยงของเขาอ่ะมันมีความคล่องของฟิลแจ็ควิลเชียร์ตอนหนุ่มๆอ่ะนึกออกไหม เหมือนแบบนาซรีเหมือนแจ็ควิลเชียร์ตอนหนุ่มๆที่แบบคอยล็อกไปล็อกมาดีอ่ะคล่องมากข้อเท้าโคตรดีนะครับแต่ผมว่าสำหรับเด็กวัยเนี้ยมันเท่าไหร่วะ15 16อ่ะ แล้วมันแบบไม่กลัวกล้าเจอรุ่นพี่ได้กล้าเล่นเพื่อนจ่ายมาให้แบบเด็กเล่นไร้จ่ายมาเสร็จปั๊บแกตัดเข้ามาแล้วพลาด เด็กอะไรทำท่าบ่นแกไม่สนใจแกเล่นบอลต่อมันเป็นเหมือนแบบเด็กไรมันบ่นเป็นในเสียมันคงเสียดายโอกาสอะ แต่การเล่นอ่ะมันเกินวัยจริงๆผมหวังว่าเขาจะไม่เป็นแบบ นึกออกว่าติดหีบ้างหรือว่าไปแบบ สีสันสีเสียงแบบ happy เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมหวังว่าเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นนะหวังว่าจะตั้งใจเล่นเพราะว่า mentor ของในทีมอาร์เซนอลน่ะของเขามีหลายคนที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ทุกคนที่เป็นนักเตะนะครับโค้ช ผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ได้แบบ คือถ้าเขายังตั้งใจเล่นบอลไป ยังแบบ keep his feet planted on the ground อ่ะไม่ได้แบบเหมือนเริ่มลอยแล้วเริ่มคิดว่ากูซุปตาแล้วนะผมว่า ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะเราไม่มีอาการบาดเจ็บขอเลยไม่มีอาการบาดเจ็บเพราะตัวแกดูบางๆดูเล็กๆอยู่นะครับอาจจะมีโอกาสถ้าเลี้ยงๆแบบนี้บางทีติดเลี้ยงไปนิดนึงนี่โดนเสียบโดนเล่นแรงไปเนี่ยตอนนี้มันไม่เป็นไรหรอกเพราะมันยังสดอยู่ พอเริ่มเล่นเยอะร่างกายยังไม่ได้โตเต็มที่นะท่านผู้ชมอย่าลืมนะ คืออายุ 15-16 เนี่ยมันไม่ได้ร่างกายมันไปเจออายุ 20 กว่าๆเนี่ยมันคนละระดับนะกระดูกคนละเบอร์จริงๆนะครับเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องสภาพร่างกายมันอาจจะยังเจอเต็มที่ไม่ได้ เรื่องการพักการอะไรอย่างเงี้ยโอ้ถ้าเจ็บไปเนี่ยผมก็หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะถ้าสมมุตินะวันนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ผมรู้สึกว่าแม่งเป็นตัวที่แบบแม่งเล่นโคตรดีอ่ะ ผมว่าวันนี้มาดูเอเก้อ่ะผมว่าถ้าใครเป็นแฟนอาร์เซนอลน่ะผมเห็นหลายคนพูดแล้วบอกโอ้โหเฮียซื้อโคตรแพงเลยเฮียโดนเชลซีหลอกมาแล้วบอกว่าอะไรเงี้ยผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะผมมองว่าด้วยฝีมือเขาอ่ะมันเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่ดีอยู่แล้ว ถามว่าจังหวะมีพลาดมีไม่ละเอียดไหมแน่นอนนะครับแต่พอย้ายทีมมาบางทีอ่ะสิ่งพวกนี้มันทำให้เขาเล่นแล้วมันอาจจะแบบมีประโยชน์กับอาร์เซนอลที่ บางจังหวะจะไม่ได้มีประโยชน์กับเชลซีก็ได้มันคนละทีมกันคนละสิ่งแวดล้อมคนละวิธีการเล่นกันนะครับผมเชื่อว่า เขา เป็นส่วนหนึ่ง ของทีมที่ดีได้ผมมองว่าอย่างนั้นนะ แล้วผมรู้สึกว่าวันนี้เกียวเคเลสซาก้ากับมาดูเอเก้รวมถึงกองกลางกับวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยช่วยกันดีมากนะแต่มันก็ยังไม่ละเอียดมากผมว่ายิ่งเล่นไปยิ่งดี แต่นี่เห็นความสำคัญของกองหน้าที่อาร์เซนอลควรมีอย่างวิกเตอร์เกียวเคเลสมาเสร็จปั๊บเนี่ยลูกสำคัญสำคัญมันดูแบบมันวิ่งเข้าไปอยู่พื้นที่ที่ดีมากแล้วมันมีความคมอยู่มีความมั่นใจยิงจุดโทษตอน ช่วงท้ายเกมที่แบบแม็กดาวแมนแม่ง ไปแบบโดนสกัดในกรอบเขตโทษควรจะเป็นจุดโทษไหมส่วนตัวผมรู้สึกว่า ยังไม่ก็ผมว่าไม่ ให้ก็ได้อะแต่ผมมองว่า คือกองหลังมันไม่ได้มันปักหลักอยู่อะมันไม่ได้เข้าไปเตะเขาอะเหมือนแม็กดาวแมนเลี้ยงไปโดนเองอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่า ควรไหมถ้าถามผมนะ แฟนอาร์เซนอลก็คงคิดว่ามันจุดโทษแหละแต่ถ้าถามผมรู้สึกว่ามันเบาไปนะครับก็ไม่ให้ก็ได้นะครับแต่ท้ายสุดเขาก็ให้นะครับเราก็มันก็ไม่ได้สำคัญว่าเราจะคิดอะไรอยู่ไรแต่ในมุมมองผมคิดว่า ไม่ให้อะ ถ้าเป็นผมผมไม่ให้นะครับแต่ท้ายสุดก็ได้จุดโทษมานะครับเกียวเคเลสก็วิ่งมายิงยิงอย่างสวยเลยโกแม่งหลงทางซัดเข้าไปฝั่ง ซ้ายเลียดเข้าไปนะครับแล้วก็มาดีใจท่านี้นะครับอาร์เซนอลขึ้นนำจ่าฝูงเป็นระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เกียวเคเลสเหมา2ยูเลียนทิมเบอร์อีก2นะครับ โอเคนะ ถือว่าฟอร์มมาแบบเนี้ยผมว่ากำลังใจของทีมอ่ะมันดีนะครับ เกียวเคเรสเปิดสวย พอเปิดสวยเสร็จปั๊บเนี่ยความกดดันมันลดน้อยลง พอความกดดันลดน้อยลงเสร็จปั๊บเนี่ยมันไม่ต้องคิดมากไงมันไม่ได้เกรงไง ถ้าสมมติวันนี้ยิงไม่ได้เสือกไปพลาดจุดโทษที่อะไรอย่างเงี้ย แมตต์ต่อมามันก็กดดันตัวเองไงพอกดดันตัวเองไปเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยแล้วยิงไม่ได้อีกก็คราวนี้เล่นกดดันฟอร์มก็หลุดง่ายๆไอ้พวกแบบเนี้ยคือฟอร์มมันหลุดง่ายมากนะท่านผู้ชมนักเตะเก่งๆอ่ะมันมีโอกาสแบบเล่นไม่ออกเพราะว่าเริ่มต้นไม่สวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เยอะบางทีเริ่มต้นสวยก็มีเยอะนะมาเสร็จปั๊บ 4-5 แมตช์แรกยิงเยอะหลังจากนั้นหายไปเป็น10เลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามาเรื่อยๆแต่มาสม่ำเสมอผมว่าดีนะแล้วผมมองว่าอาร์เซนอลมันไม่เล่นพึ่งเกียวเคเรสมันไม่เล่นพึ่งซาก้ามันเล่นเป็นทีมอันนี้คือจุดแข็งของอาร์เซนอลพอเล่นเป็นทีมเสร็จปั๊บอ่ะมันเลยโอเคมันเลยแบบวันนี้เกียวเคเรสไม่มาไอ้เหี้ยปีกแม่งเล่นดีเกียวเคเรสก็รู้สึกไม่ได้กดดันมากเพราะทีมยังเล่นดีอยู่ยังมีส่วนร่วมกับเกม ที่อาจจะไม่ต้องยิงประตูก็ได้ ส่วนวันไหนซาก้าไม่มาก็ยังมีส่วนร่วมกับเกมไป support คนอื่นได้เกียวเคเรสทำประตูได้มาโนเก้ทำประตูได้ผมว่า มันมีความ balance ที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกองกลางนิดนึงแล้วกันซูบิเมนดี้ผมว่าผมชอบนะ คือพอปาเตช่องโหว่ที่ปาเตทิ้งไว้สำคัญไหมสำคัญมากเพราะฤดูกาลที่แล้วผมว่าปาเตเล่นโคตรโคตรดีสำคัญกับทีมอาร์เซนอลเยอะมากแต่ด้วยปัญหานอกสนามไปก็เข้าใจได้นะครับที่ไม่ต่อสัญญา พอเอาซูบิเมนดี้มา ผมว่าตำแหน่งมันไม่เหมือนกันด้วยสรีระร่างกายวิธีการเล่นมันคนละแบบกันแต่ผมว่าซูบิเมนดี้โชว์ให้เราเห็นเลยว่า เขายังไปช่วยสกัดไปแย่งบอลสำคัญได้ไปเข้าสกัดในจังหวะที่แบบหน้ากรอบเขตโทษตัวเองที่คู่ต่อสู้ตัดบอลมากำลังจ่ายเพื่อนหรือว่ากำลังเลี้ยงมากำลังหาจังหวะแถว2ยิงเขาไปขุกขิกแย่งบอลมาได้ดีมากอันนี้ท่านผู้ชมรู้สึกไหมกด9มาแล้วกันแต่ที่ผมชอบคือเขาอะคุมจังหวะดีเล่นเป็นเหมือนกึ่ง holding midfield ที่เก็บเขาไม่เป็น holding midfield นะแต่เขามาเล่นตรงนั้นได้ทำหน้าที่คล้ายๆวิทินยาทำกับเปเจแล้วกันคือมันไม่ได้คล่องเหมือนกันไม่ได้เล่นเหมือนกันนะแต่วิธีการเล่นในเก็บบอลเสร็จปั๊บถ่ายเทบอลไปทางซ้ายทางขวาบอลยาวในจังหวะที่อาร์เซนอลปีกอาร์เซนอลมันอันตรายไงถ่ายเทบอลไปให้แบ็กดาวแมนดีให้ซาก้าได้ดีให้มาดูเอเก้บางจังหวะดีอะไรเงี้ยผมว่ามันโอเคในบางจังหวะที่เขารู้ผมว่า vision แม่งฉลาดมากนะ IQ ฟุตบอลซูเมนดี้แม่งสูงมากรู้สึกเหมือนกันไหมกด1มาแล้วกัน ที่ผมชอบคือเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบไอ้เหี้ยตัวนะปีกลุกปีกแม่งโล่งแล้วไอ้เหี้ยเปิดแม่งยาวซาก้าดีกว่าซึ่งเขาเปิดได้อยู่แล้ว เพราะเขาทำบ่อยมากวางบอลยาวโคตรแม่นแต่บางจังหวะเขารู้ว่าเหี้ยขึ้นไปตอนนี้เสร็จปั๊บขึ้นไปทำไมเราเสียเปรียบอยู่เพราะว่าตัวข้างหน้ามันน้อยเกียวเคเลสยังไม่เข้าตำแหน่งเลยผมเห็นอยู่จังหวะหนึ่งท่านผู้ชมได้เห็นกันไหมครึ่งแรกอ่ะเกียวเคเลสอ่ะมันอยู่ประมาณเลยครึ่งสนามมาประมาณสัก 10 เมตรนะถ้าแบบนับจากฝั่งดาวิดรายาคือ0นะกลางสนามคือ50นะมันอยู่ประมาณ 70% ของสนามอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะมันยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่อันตรายใช่ป่ะมันพยายามจะวิ่งเข้าไปอยู่ซาก้ามันโลกแล้วซูบิเมนดี้มันไม่ยอมจ่าย คือถ้าจ่ายไปก็จ่ายได้เลยแล้วจ่ายทางเกียวเคเลสก็ได้มันไม่จ่ายเว้ยปกติมันจ่ายแล้วนะมันไม่จ่ายมันรอมันแตะรอเสร็จปั๊บโอเดกาดกับ ผมจำไม่ได้ว่าโอเดกาดว่าตอนนั้นนะ กับเดคแลนไลท์มันขึ้นมาพอดีรอจังหวะมาเสร็จปั๊บแล้วค่อยจ่ายเพื่อนแล้วเพื่อนค่อยจ่ายต่อแล้วเกียวเคเลสอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วอันเนี้ย vision แม่งโคตรเทพ ถูกไหมท่านผู้ชมได้จำจังหวะนั้นได้ไหมกดตอง5มาแล้วกัน ผมว่าซูบิเมนดี้อ่ะด้วยสรีระร่างกายอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมาะในการเล่น เต็มที่ขนาดนั้นแต่ถ้ามันเป็นกองกลาง2ตัวถ้าเล่นแผน 4-2-3-3-1 แล้วซูบิเมนดี้ไปยืนคู่เดคแลนไลท์อ่ะแน่นอนหนักเดคแลนไลท์แน่ๆแต่พอคุณเล่นกองกลาง3ตัวแถววิงแบ็กซ้ายขวามันเป็นวิงแบ็กฟูลแบ็กอ่ะขึ้นสุดลงสุดอ่ะมัน support ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยซูบิเมนดี้มันก็จะไม่ต้องไปนั่งแบบทำหน้าที่ต้องไปแม่งตันอย่างเดียวอ่ะนึกออกป่ะถ้า compare นะตอนฤดูกาลที่แล้วตอนเป็นแบบ เอาอูกาเต้ลงบางทีกับไมนูอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาเพราะว่าขยับเขยื้อนช้าตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งแข็งตัวหนึ่งบางตัวหนึ่งอ่ะ มันจะสู้ยากไปตันกับเขายาก แต่พอเป็น3ตัว มันไม่มีปัญหาไงมันโอเคมัน support กันได้แล้วพอมันไปเก็บบอลมันคอยอุดรอยรั่วเหมือนช่องโหว่ของเกมอย่างเช่นซาลีบา ทิมเบอร์อาจจะโดนกดดันแล้วเดคแลนไลท์แม่งไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตรงนั้นพอดีซูบิเมนดี้แม่งลงมาช่วยหาช่องทางที่ซาลีบากับยูรินทิมเบอร์จะจ่ายออกมาได้จะได้ไม่ไปโดนเสียจังหวะไม่รู้จะจ่ายใครแล้วจ่ายพลาด อันเนี้ยมันไปอุดรอยรั่วในตรงนั้นได้ดีแล้ว transition เกมได้โอเคมากนะครับก็ต้องดูกันไปว่าอนาคตเล่นไปเรื่อยจะเห็นปัญหาอะไรขึ้นมาหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูตอนนี้นะผมว่ากองกลาง3ตัวของอาร์เซนอลทำได้ดีมาก แล้วผมเชื่อว่า ปีนี้อาร์เซนอลเติบโตดีนะครับ mature ขึ้นเยอะเล่นเกมเคี่ยวขึ้นแล้วก็มีมิติในเกมไม่ใช่แค่เกมรุกนะเยอะขึ้นก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมว่าอาร์เซนอลไม่ได้มีปัญหาในการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะมันอยู่แค่ว่า ใครอึดสุดใครพลาดน้อยสุดจริงๆดีมันดีได้หมดชนะ 5-0 กันได้หมด ถล่มก็ได้หมดชนะติดต่อกัน5แมตช์10แมตช์ก็ได้หมดแต่ตอนพลาดมึง limit damage ได้แค่ไหนจากแพ้เป็นเสมอจากเสมอกลับมาเป็นชนะได้ไหมจากแบบบางเกมอ่ะยังไงก็น่าจะแพ้ เอาเสมอเสมอได้เสร็จปั๊บวันนี้อ่ะมันเสี่ยงมากที่อาจจะยังไม่พร้อมที่ไปเอาชนะเอาเสมอไปก่อนก็ได้ไอ้แต้มหนึ่งนั้นที่ยอมเอาไปแล้วคนอาจจะเซ็งในแมตช์นั้นอ่ะไอ้พวกนี้มันสำคัญกับบางทีไปแล้วพลาดแล้วแล้วดึงตัวเองกลับมาได้เร็วสุดแค่ไหนผมว่าสิ่งพวกนี้คือสิ่งที่มันจะมาชี้กันว่าอาร์เซนอลจะแชมป์ไม่แชมป์นะครับในช่วงจังหวะสำคัญตอนนี้เป็นเหมือนช่วงโกยก่อนเอาแต้มมาให้เยอะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาวัดกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันเหมือนมีหลาย stage อะ stage ต้นฤดูกาลก่อน stage ครึ่งฤดูกาล stage กลับมาจากพัก ฤดูหนาว ตลาดนักเตะ ช่วงมกราหลังจากนั้นมันเสร็จปั๊บท้ายฤดูกาลอีกอะไรเงี้ยผมว่าแล้วฤดูกาลปีนี้มันมีบอลโลกอีกนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับฟุตบอลลีกอ่ะมันเป็นเหมือนมาราธอนนะครับมันไม่ใช่ sprint นะครับ แต่ผมว่าอาร์เซนอลมีคุณสมบัติครบนะครับก็อยู่ที่สภาพจิตใจของนักเตะแล้วก็ ในช่วงกดดันน่ะยังจะ บีบเอาแต้มออกมาได้หรือเปล่านะครับก็ถือว่าโอเคมากวันนี้นะครับ5-0ยินดีด้วยนะครับกับอาร์เซนอลนะครับเมื่อวานเชลซีก็ 5-1 มาแล้วนะครับแต่วันนี้แมนซิตี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือแมนซิตี้ไม่เหมือนแบบ ท่านผู้ชมเคยเล่นเกมป่ะ แบบพวกมึงเคยเล่นเกมไหม เกมยิงเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรายิงเสร็จปั๊บเราตายพอเราตายเสร็จปั๊บเราต้องรอเพื่อนมาชุบบางทีอะ เรานอนอยู่เฮ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเพื่อนวิ่งมาชุบเสร็จปั๊บชุบตื่นขึ้นมาเสร็จปั๊บตายไปทีอย่างเงี้ยแล้วไอ้เหี้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยคราวนี้เพื่อนที่มาชุบก็ตายด้วยขอเพื่อนอีกคนนึงมาชุบสองคนเสร็จปั๊บลุกขึ้นมาตายอะไรอย่างเงี้ย แมนซิตี้แม่งเป็นอย่างนั้นอะ คือแบบคิดว่าจะกลับมาแล้วเหี้ยแม่งโดนสเปอร์อะผมก็ไม่คิดนะว่าแมนซิตี้แม่งจะอย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะฤดูกาลนี้มันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยแมนซิตี้มันเป็นทีมที่เสริมดีมากและอันตรายแล้วผมว่าปีนี้ยังไงมันก็กลับมาเชื่อผมยังไงมันก็กลับมาแต่เสือกแบบแมตช์เนี้ย โดนไปแล้วอ่ะ ก็ต้องมาดูกันว่าเป็นไงเพราะพรีเมียร์ลีกแม่งไม่ได้ง่ายนะเว้ยอย่าไปประมาทสเปอร์อย่าไปประมาทแมนยูอย่าไปประมาทวูฟตอนนี้ที่แม่งโดนถล่มไปนะ มันมีหลายทีมแม่งอันตรายหมดเลยนะเว้ย นั่นแหละครับขอบคุณมากนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับวันนี้อาร์เซนอล 5-0 ก็ขอสัก 5,000 ไลค์แล้วกันนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับสนุกไหมวันนี้กด 65 มาด้วยนะ สนุกปะผมก็ว่าสนุกนะวันนี้ทั้งดูทั้งไลฟ์เนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ